ครับขอบพระคุณมากมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่ออยากจะขอทราบความรู้สึกหน่อยหนึ่งว่า มูลเหตุผลที่ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นครอบครัวซูซูกิเพื่อดำเนินธุรกิจกับพี่คืออะไรครับ
อ๋อ <laughs> ใช้ดีค่ะ
ครับผม
ไม่ดีเพราะว่ารถคันที่สองอ่ะก็ก็เอ่อซื้ออีติก้าอี
ค่ะ
ใช่ครับ
ติก้า
ใช่ซูซูกิเออร์ติก้า
แล้วเรื่อง สมรรถนะอะไรพวกเนี้ยมัน ก็ไม่จุกจิก
ครับ
การ บริการหรืออะไรนะ maintenance ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอดีเราต้องการรถส่งของเพิ่ม
ครับ
ก็เลยคุยกับแฟนว่า จะเลือกแบบไหนดี อ่ะก็ ก็เลยลองไปดูที่โชว์รูมซูซูกิ
ครับ
โชคดีได้เจอพี่โอด้วย
ครับผม
ก็ ก็ตัวแครี่
มา
ก็เห็นอยู่มันนานแล้วแต่ว่า ในเรื่องของ
มานี่ก่อน
คือเข้าไปดูใน อะไรนะ คุณ <coughs> สมบัติอะไรพวกเนี้ยครับก็กระบะมันทุกมันใหญ่
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ได้พื้นที่
ได้พื้นที่
เอ่อความความสูงแล้วก็เอ่อเวลาของเราก็คือต้องเข้าห้าง
ครับผม
ก็มันไม่เกินความสูงเขา
แล้วก็หลังคาตามนี้
ใช่ค่ะไม่ติด
ใช่ใช่
ตอบโจทย์ไหมครับ
ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ครับ
ใช่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องเข้าห้างแล้วไม่ติด
ครับ
เข้าห้างแล้วไม่ติดชอบมา
ชอบมาก <laughs> เพราะว่าเราจะจอดตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตรงพื้นที่ที่เขากำหนด
อ๋อครับผมครับ
ใช่
ถ้าตรงที่เขาพื้นที่กำหนดคือต้องกระบะสูงเข้าไม่
แล้วก็
ครับ
ได้ค่ะ
ราคาสูง
ของเราคือจอดตรงไหนก็ได้แล้วก็สะดวกกับลูกค้า
ครับ
ค่ะ <laughs>
ก็ยินดีครับที่ได้มีโอกาสได้ เอ่อ ช่วยสนับสนุน
ค่ะ
แก้ปัญหาให้พี่ได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ธุรกิจหลักคืออะไรครับพี่ถึงเลือกใช้ Carry ให้มันตอบโจทย์กับความคล่องตัว ความสะดวกสบาย คือเชื่อใจในซูซูกิว่างั้นเถอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ของเราเป็นซัพพลายเออร์ส่งสินค้าให้กับ ผู้ประกอบการร้านอาหารทุกประเภท
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม โรงงาน แล้ว อืม แล้วก็ครัวเรือน แล้วก็
ครับผม
support ให้หมดในด้านครัวเรือน พวกปรุงอาหารต่างๆ โดยเฉพาะผักผลไม้อันนี้คือทางเรา ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็น บริการให้ลูกค้าเล็กๆน้อยๆ
อืม
ค่ะ
ครับผม ถ้า มีท่านใดสนใจ นะครับ บริษัท Happy
Happy Food Good ค่ะ
Food Good ครับ ฝากอะไรสักนิดสักหน่อยครับผม
ค่ะ ก็ถ้าสนใจเกี่ยวกับผักสดผลไม้หรือว่าวัตถุดิบต่างๆในครัวก็สามารถติดต่อได้ค่ะ ที่ Happy Food Good ค่ะ จ่ายตลาด เอ่อ หน้าร้านเราจะตั้งอยู่ตรงตลาดคลองเตยนะคะ ค่ะ
ครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อ Happy Food Good ได้ครับ ก็จะได้ได้น้องซูซูกิไปดูแลไป service ให้นะครับ โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ตรวจเช็ค service ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันกิโล ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็หมื่นโล สองหมื่นโล สามหมื่นโล
คือมัน
เอ่อฟรีค่าแรง เสียแต่ค่าน้ำมันเครื่องไส้กรองเท่านั้น
ครับ
นะฮะ แล้วตั้งแต่สี่หมื่นไปก็ปกตินะครับ ทีนี้ Suzuki จะมีบริการหนึ่งเขาเรียกว่า Roadside Assistance นะฮะ อันนี้คือเบอร์ยามฉุกเฉิน รถมีระยะรับประกัน สาม ปีแสนโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ตราบใดอยู่ในระยะรับประกัน Suzuki ดูแลให้นะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอให้อยู่ในประเทศไทย อย่าขับไปส่งผักที่ลาวที่พม่าเป็นอันใช้ได้
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ทีนี้ถ้าพี่เห็นว่าบริการนี้ดีนะฮะ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าเอ่อก่อนที่รถจะหมด warranty ยกตัวอย่างเช่น ก่อนจะหมด สาม ปี
หรือ
ก็คืออาจจะใช้ไป สอง ปี สิบ เดือน หรือก่อนจะหมดแสนโล สามารถซื้อบริการ roadside อันนี้ต่อเพิ่มเติมได้นะฮะ เสียค่าใช้จ่ายแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เข้าศูนย์บริการแล้วก็แจ้งเขาได้ว่า เออ น้องพี่อยากจะซื้อบริการนี้ต่ออีกสักปีหรือ สอง ปีหรืออะไร สามารถติดต่อที่ศูนย์บริการได้นะครับ
คิดเป็นปีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ก็คิดง่ายๆพี่ ปีหนึ่ง สองพัน กว่าบาท เหมือนพี่ซื้อประกันน่ะ
ใช่ใช่
ผมถามว่ารถ Accident ทีพี่เรียกรถลากก็ไม่มีต่ำกว่า สามพัน นะ
ชัวร์
ถูกไหมฮะ
ถ้ายิ่ง